สวัสดีครับผมบอส DJ i Product Specialist ครับจาก DJI e x p e r i e n c e Store ครับผมและก็เปิดตัวกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Ronin rs 4 Series ส์นะฮะทั้ง2รุ่นเลยทั้ง rs 4ธรรมดาและ rs 4 Pro และวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมา Unbox นะครับชมหน้าตาและอุปกรณ์ของเขาว่าแต่ละเซตน,นั้นจะได้อะไรมาบ้างแต่วันนี้ผมอาจจะ Unbox ได้ไม่หมดทุกเซตน,นะครับแต่เดี๋ยวผมจะมีแจ้ง เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับว่าเซตซิงเกิลเซตคอมโบราคาเท่าไหร่และได้อะไรในเซตมาบ้างแต่วันนี้ผมจะมาอันบ x ็อกสองตัวนี้ครับผมนั่นก็คือ r o นิน i s c นะครับตัวน้องนะครับผมแล้วก็ i s p r r อ่าตัวพี่เลยเดี๋ยวผมจะอันบ็อกสองตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมโอเคเราก็จะขอเริ่มจาก i s c ก่อนแล้วกัน,นครับ r s เ Pro เก็บไปก่อน A S สที่ผมได้มานะครับจะเป็นตัวสแตนดาร์ดนะครับหรือตัวซิงเกิลนั่นเองจะไม่ใช่คอมโบเซ็ตนะครับแต่คอมโบเซ็ตได้อะไระบ้างเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงนะครับแล้วก็ด้านข้างกล่องนะครับก็จะมีเขียนบอกว่าตรงนี้นะครับว่าเราได้อะไรมาบ้าง อันนี้ก็จะมีะตัว gimbal IS4 นะครับไตพอร์ตขาตั้งแบตเตอรี่ hand g r นะครับผม Quick release แต่หน้าตา Quick release ดูเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับตัวคําเลนแล้วก็สายเคเบิลใช้ USB-A to Type C นะครับแล้วก็สายเคเบิลสำหรับการเชื่อมต่อนะครับผมแล้วก็ตัวสกรูสำหรับยึดกับตัวกล้องหน้าตากล่องนะครับมีขนาดเล็กลงนะครับผมมาในรูปแบบของแนวนอนน้ำหนักก็ดูจะหนักขึ้นนิดหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวเราเปิดดูด้านในกันดีกว่า เปิดกล่องออกมาเราจะเจออย่างนี้ครับเขาจะมาเป็นอย่างนี้อ่าใครจําไม่ได้นะครับถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะครับว่าเขาเก็บเข้ากล่องอยังไงนะครับผมก็จะมีแบ่งเป็นฝั่งตัวเล็กนะครับอ่าจะเป็นทรงหกเหลี่ยมนะครับคว่มหัวเข้าไปอันนี้น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์สกู ผมขอเอาออกมาทั้งหมดก่อนอันนี้ก็น่าจะเป็นพวกไตพอดแฮนด์กิฟนะครับแล้วก็ตัวคว il ิล a ิลิทเพจแล้วก็สุดหล่อของเรานะครับตัวเอกจะอยู่ในนี้อ่ะอันนี้หมดแล้วนะครับผมขออนุญาตวางต่างที่เลกอ่าเรามาดูตัวเอก่อนเลยแล้วกันนะครับ R S 4หน้าตาเปลี่ยนไปไหมฟึบโอเคสิ่งที่เห็นเปลี่ยนไปเลยนะครับ ัวนี้หน้าตาแปลกๆนะฮะเขาเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับผมแล้วก็เพิ่มลูกเล่นนะครับใครที่ถ่ายคอนเทนต์แนวตั้งนะครับผมไม่ต้องน้อยใจแล้วว่า RS 3ไม่มีนะฮะเขาเพิ่ม RS 4มาให้เราสามารถกดตรงนี้นะครับ2จุดกดลงดึงเขาออกเห็นตรงนี้ไหมนี่ตรงนี้ล่องประกบแนวตั้งใส่ Quick Release เป็นแนวตั้งได้ ตัวปลดล็อกนะครับยังคงอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเหมือนกับตัวของ i อ3ซีรีส์นะครับผมเป็นอย่างนี้แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมมานะครับผมรู้สึกว่านะครับเขาบอกว่าตัวแกนของ r s 4เนี่ยเพิ่มขนาดขึ้นนะครับ8.1มิลแล้วก็เคลือบสารเทฟลอนครับผม ทำให้ง่ายต่อการเลื่อนนะครับผมจะทําให้เราเลื่อนปรับบาลานซ์นั้นง่ายขึ้นอ่าแล้วก็วัสดุยังคงเป็นอลูมิเนียมอลลอยเหมือนเดิมนะครับแค่เพิ่มเติม <ๆ S 2> ตัวเทฟลอนเข้ามาเพื่อให้เราเลื่อนตําแหน่งปรับได้ง่ายขึ้นแล้วก็การปรับเปลี่ยนแนวตั้งนะครับส่วนโนดูในการเชื่อมต่อนะครับฝั่งด้านหน้าจะมี2นะครับเป็นการเชื่อมต่อแบบพอร์ตที่2กับพอร์ตปล่อยสัญญาณนะครับส่วน RSS นะครับจะอยู่ด้านหลังอ่าปรับเปลี่ยนตำแหน่งนิดหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนจอนะครับ 1นึส่วนนิ้วเหมือนเดิมมีพอร์ต P T F F P TF, V อะไรพวกเนี้ยเหมือนเดิมอ่ะฝั่งนี้มีเพิ่มด้วยตรงนี้นะครับเขาบอกว่าจะเป็นการเปิดปรับนะครับฟังกช์ชันของตัวจอยสติ๊กนะครับว่าจะให้จอยสติ๊กดันขึ้นลงเป็นตัวซูมหรือว่าจะเป็นกดลงนะครับเพื่อเป็นบังคับตัวกิมบอลได้อ่า ใครเคยใช้พ o อ k เก3ก็จะคุ้นๆกับตรงนี้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนจอยสติ๊กให้ดันปรับกิมบอลหรือซูมได้คร่าวๆนะครับจะเป็นประมาณนี้อู้ฝั่งนี้ครับเพิ่มเติมนะครับทองเหลืองนะครับใช้สําหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมอื่นๆด้วยนะครับเขาก็จะรองรับเพิ่มขึ้นด้วยนะครับน่าจะโหมดประมาณนี้นะครับที่เหลือก็จะเหมือนเดิมนะครับผมวางไว้ก่อนทีนี้อุปกรณ์เราอันอื่นเราได้อะไรมาบ้าง เริ่มจากอ,าอะไรดีผมขอแกะกล่องนี้ก่อนเลยแล้วกันเปิดออกมาเจออย่างนี้ครับคู่มือนะครับอยู่ฝั่งด้านบนมีสติกเกอร์ให้นะครับผมเป็นชุดอันนี้สติกเกอร์ค่อนข้างใหญ่นะครับวัสดุด,ดีขึ้นแล้วก็อาไรพอดนะครับผมหน้าตาไราพอดนะครับเหมือนจะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าผมมีความรู้สึกเหมือนอะ ใช่เขาเออกแบบมาให้แข็งแรงขึ้นนะครับผมให้รองรับน้ำหนักการตั้งได้ดีขึ้นก็แก้ไขปรับปรุงจากตัวก่อนมาเนะาะวางไว้ก่อนเลยแล้วก็จะเป็นแบตเตอรี่กริปนะครับผมหน้าตาจะคล้ายๆแบบเดิมนะครับมีพอร์ตชาร์จอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมถามว่าใช้กับ i s 3ได้ไหมเอา i อเอมมาใช้กับ i s 4ได้ไหมใช้ได้นะครับ ไปลองมาให้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็รองรับการชาร์จสูงสุดที่65วัตต์นะครับใช้เวลาชาร์จประมาณชั่วโมงครึ่งต่ออึ้บต่อเหมือนเดิมนะครับผมทองเหลืองตรงกัานะครับโคดทองเหลืองตรงกลางวางประกบกดลงนะถ้ากดไม่ลงให้กดตรงกลางตัวนี้ด้วยนะครับเข,ขาก็จะลงง่ายขึ้นเนะขาล็อกง,ง่ายขึ้นแล้วก็หมุน ตรงนี้เขาหาตัวเพื่อล็อกกิมบอลเอ้ยเพื่อล็อกแบตเตอรี่กับตัวกิมบอลนะครับเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขอเปลี่ยนตรงนี้เวลาหมุนปรับนะครับปรับด้านหลังเห็นไหมเอ่ยผมปรีนให้อุ้ยเห็นไหมครับนี่เขาจะหมุนคลายตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีฝั่งนี้ปุ่มให้กดเราจะกด2ฝั่งนะครับและถอดออกก็จะถอดง่ายอ่านี่ผมก็หมุนออกมาระดับหนึ่ง นะกด2ปุ่มป,ปั๊บดึงปุ๊บง่ายเสียบต่อปับ๊บหมุนคืนล็อกให้แน่นนะครับเหมือนเดิมสามารถดึงนะครับปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้ถ้ามันขวางทางเราแล้วก็ล็อกเหมือนเดิมถามว่าเปลี่ยนจากแนวนอนเป็นแนวตั้งนะครับจากโ o เรซอนเป็น,วนเวอร์ติเคิลต้องบาลานซ์ใหม่ไหมต้องบาลานซ์ใหม่นะครับเหมือนกับตัว r s 3มินิเลยแต่ว่า ถ้าเราเคยบาลานซ์ตอนแนวนอนมาแล้วนะครับแกนที่เราจะบาลานซ์แนวตั้งจะมีแค่2แกนก็คือทิ้วกับโลนะครับแผ่นไม่ต้องนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาตั้งแผ่นนะครับเพราะว่าแนแกนแผนจะเป็นอยู่ตำแหน่งเดิมแต่ถ้าเราขึ้นมาบาลานซ์ตั้งแต่แรกเลยนะครับเราจะต้องบาลานซ์ทั้ง3แกนให้เรียบร้อยนะครับผมส่วนวิธีบาลานซ์เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับผมขอแกะให้หมดก่อนชิ้นต่อไปนะครับจะเป็น q u Release อ่า หน้าตาแบบเดิมเลยครับเหมือนจะเป็นแบบเดิมนะครับคล้ายคคล้ายๆแบบเดิมแล้วกันสามารถเอามาใช้แทนกันได้นะครับผมกับของตัว RS 3ามซีรีส์อะคุยเลดเอามาแทนกันได้เพราะว่าตำแหน่งหน้าจะเหมือนกันเอ้ขนาดเขาจะเหมือนกันนะครับสวมจากหน้าเข้าหลังเหมือนเดิมเอาผหน้าเข้าหลังนะฮะหน้าเข้าหลังถึงปุ๊บมือดันนิดหน่อยหมุนนะครับอ่าเฟืองเขาก็ดันเข้ามาล็อกแล้วก็ล็อกสำหรับคนที่เคยบาลานซ์มาอยู่แล้วนะครับเขาจะ บาลานซ์วิธีเดิมแบบเดิมแต่ว่าจะบาลานซ์ง่ายขึ้นเพราะว่าเคลือบสารเทฟลอนมานะครับผมทําให้เลื่อนง่ายขึ้นถัดมาก็จะเป็นกล่องห้าเหลี่ยมนะครับได้อะไรมาบ้างอ่าโอเคสกรูนะครับสําหรับขันยึดติด q u ควิกลี a s e ที่เป็นตัวเพจติดกับตัวกล้องนะครับผมจะใช้เป็นตัวนี้กันใช้มือขันนะครับเหมือนกันสําหรับยึดตัวคําเลนตัววนะครับแล้วก็ สกรูอีกตัวนึ่งแต่ตัวเนี้จะไม่มีมือขันนะครับใช้เหรียญห้าขันได้นะเหรียญห้าเหรียญบาทขันได้ไขค,ควงสองแฉกขันได้นะหัวแบนอะครับขันได้โอเคต่อไปสายชาร์จนะครับเป็นหัว USB-A to Type C นะครับผม USB-A to Type C แบบนีนะ้หัวนี้จะเป็นตัวชาร์จนะครับเราสามารถใช้ fast charge PD ชาร์จได้นะครับแต่ว่าในอุปกรณ์เขา ม่ได้มีหัว PD มาให้นะครับจะมีแค่หัวชาร์จธรรมดาเราสามารถหาหัวด d ปเตอร์สายชาร์จ Type C ที่เป็น65วัตต์เอามาชาร์จได้เลยถัดไปนะครับตัวค้าเล่นมีให้ใช้ของเดิมใช้ด้วยกันได้นะครับผมอ่าสายเชื่อมต่อกล้องนะครับ Port Cable Type C to Type C ตัวน,นี้ครับให้มา1เส้นสามารถใช้ของเดิมได้ไหมได้นะครับมันคืออันเดียวกันแล้วก็ ชิ้นสุดท้ายนะครับควิ e ลีเลตเพจตัวที่ติดกับกล้องนะครับตัวนี้หน้าตาเปลี่ยนใหม่นะครับผมซิเง้ามาเป็นอย่างนี้นะครับคล้ายๆนะครับคล้ายๆกับตัวมินิแต่ว่ามีตรงนี้ครับตัวคำ้ำเปิลเเ,เห็นเลยตัวคำ้ำตัวเนี้ยปรับได้นะครับอยากได้ยาวอยากได้สั้นก็คือสามารถปรับได้เลยซึ่งเป็นตัวค้ำเบนที่อ่า ยืดหยุ่นค่อนข้างยืดหยุนนะครับตามสถานการณ์ตามรุ่นของกล้องได้เลยแล้วก็เหมือนเดิมครับเราจะขันตัวนี้เข้าไปตรงกลางให้ทะลุก,ก่อนนะให้ทะลุอันนี้เรียบร้อยแหละนะครับผมและถ้าถามว่าใช้กับเพจเดิมได้ไหมครับเอาของ R S 3ซีรีส์ R S 3 Pro อะไรวกเนี้ยมาใช้กับ R S 4ได้ไหมยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าได้ตัวใหม่ผมว่าแนะนําใช้ตัวใหม่น่าจะดีกว่านะครับแต่ว่าในกรณีฉุกเฉินเนาะเผื่อเราอาจจะลืม เราไปเราก็ใช้ตัวเก่าได้ทุกอย่างเวลาใส่มันก็จะเหมือนกันนะครับดันเข้าไปปกติทีนี้นะครับเราไปดู r s c pro กันบ้างดีกว่านะ r s c pro ผมได้มาเป็นเซตคอมโบนะครับผมมาครับทีนี้เรามา unbox รุ่นพี่กันดีกว่า r s c pro ภายนอกโอเคจะเหมือนเดิมนะครับแต่บอกเลยว่านะันิดหนึ่ง ครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับเราสามารถดูอุปกรณ์ที่ได้จากตรงนี้ครับผมมีอะไรบ้างในเซตคอมโบนะครับก็จะมีกิมบอลนะครับไต่พอรนะครับตัวนี้จะเป็นไตพอรแบบอลูมิเนียมอัลลอยเหมือนเดิมนะครับ BG30 ก็แบตเตอรี่กิฟต์นั่นแหละครับควิกล,ลีดเพลตตัวคัมเลนวายวิบเคสแฮนด์เล็นะครับแล้วก็โฟกัสโปรมอรเตอร์เป็นอุปกรณ์ตัวใหม่นะครับเป็นโฟกัสโปรมอรเตอร์พร้อมกับเซต อุปกรณ์ของเขานะครับสำหรับการติดตั้งโปรมอเตอร์โฟนโฮลเดอร์นะครับตัวจับโทรศัพท์ 11i ไได้มาเหมือนเดิมโลเวอร์ควิกลีลลตก็ตัวเพจยาวนะครับสำหรับคัมเลน100มิล,ลขึ้นไปกระเป๋าครับแคลร่แบ็กตัวเชื่อมครับมันติ C, นคาเมล่าไทซีผมขนาด30มเซน2อเส้น,นแล้วก็มินิเฮดดีเอ็มไอทูมินิเฮดดีเอ็มไอเคเบิลขนาด ความยาว20เซนนะครับแล้วก็อุปกรณ์พวกมินิ HDMI 2ใ HDMI อ่าพอร์ต Type C Cable นะครับแล้วก็ Type C ชา a ์จ i n g นะครับยาว40เซนมินิ HDMI 2มีไมโคร HDMI ก็มานะครว่าง่ายคืออุปกรณ์แปลงสาย HDMI มาครบเลยแล้วก็เหมือนเดิมครับอ่าโฟกัสเกียร์สแต ว่ายง่ายก็คือตัวเฟืองที่ใช้กับตัวมอเตอร์โฟกัสนั่นเองแล้วก็สกรูเหมือนเดิมครับผมแบบมือหมุนนะครับแล้วก็แบบที่ใช้ไขควงอย่างเดียวทีนี้เรามาแกะดูหน้าตาเขาดีกว่าว่าหน้าตาจริงๆเป็นยังไงเปิดกล่องออกมาเจอกระเป๋าเหมือนเดิมนะครับผมกระเป๋าหน้าตาเป็นยังไงเปลี่ยนหรือเปล่าคาดว่าเหมือนเดิมนะครับมีถุงห่อหุอม้มมาเหมือนเดิม เราับอ่าหน้าตาเหมือนเดิมภายในเหมือนเดิมไหมรูซิปเปิดออกมาใยน่ไยน้องโอเคเปิดออกมาปับ๊บเหมือนเดิมนะครับผมจะเจอเลเวนออ่าเราเจอแล Eye อ้วเลเวนอายหนึ่งอย่างพอวางด้านข้างจนก่อนแล้วก็โอเคครับผมหน้าตาของเขาวัสดุเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับและ เคลือบเทฟลอนมาด้วยเหมือนกันนะครับกับตัว r s c ที่เหลือจะคล้ายๆกันนะครับผมปลดล็อกตำแหน่งเดิมเคลือบเทฟลอนเลื่อนง่ายขึ้นนะครับตัวนี้รองรับวูดิคัลนะครับรองรับแนวตั้งเหมือนกันสบายแล้วทีนี้คอนเทนต์แนวตั้งแนวนอนได้หมดเพียงแค่สลับปรับเปลี่ยนล็อกหมุนให้แน่นแล้วก็ปรับสมดุลนะครับให้เหมาะสมกับตัวกล้องและเลนแต่ละแบบลดเร็วทันใจโอเค ขออนุญาตนะครับวางก่อนที่เหลือจะเหมือนกันนะครับจะคล้ายๆกันแต่ว่าบอกเลยทางดีใจบอกว่าตัวเนี้ยเพิ่มตัวลูกปืนมานะครับทำให้เราตั้งบาลานซ์ได้ง่ายขึ้นรองรับกล้องที่มีน้ําหนักมากขึ้นและก็เพิ่มแรงต้านนะครับ20%ก็คือความสมูททุกอย่างเขาจะสมูทขึ้นนะครับผมอ่าตัวนี้ข้อมูลคร่าวๆนะครับส่วนสเปคเต็มๆเดี๋ยวทางเราจะถ่ายรีวิวฉบับเต็มให้อีกทีหนึ่ง เอาคร่าวๆไปก่อนให้อยากได้กันไปก่อนนะครับผมเพราะว่าสเปคเขามีเยอะกว่านี้มากๆนะครับถัดมานะครับฝั่งด้านข้างมีชุดสายเคเบิลต่างๆคู่มือนะครับผมและสติกเกอร์สายเคเบิลต่างๆนะครับพอร์ต Type C เอย HDMI 2 HDMI มี HDMI ทั้งหมดจะอยู่นี่นะครับผมอ่า Type C สอชุดนะครับสเส้นหัวนะครับพอร์ตเชื่อมต่อ HDMI ต่างๆนะครับสายเคเบิล Type C ดู Type C อีกอันหนึ่ง นะครับผมตัวนี้ก็ครบทุกอย่างสายชาร์จนะครับผมอ่าแกะเรเวนไอให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันเรเวนไอนะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าทรานส์มิเตอร์นะครับผมตัวเดิมครับให้ดูแค่นี้เลยเปิดมาอีกฝั่งเราจะเจอโลเวอร์นะครับควิกล e ลิ e ยาวตัวคำเลนนะครับเหมือนเดิมใช้ร่วมกันได้นะครับกับของ RS3 Pro อ่าโฟกัสโปรมเตอร์หน้าตานะครับเป็นแบบนี้ แตกต่างจากเดิมอยู่พอสมควรนะครับผมตัวเขาจะยาวขึ้นนะครับแล้วก็มีปุ่มกดนะครับเพื่อที่จะเลือกฟังก์ชันได้ว่าเราจะเป็นโฟกัสปรับค่า ISO หรือปรับเป็นตัวซูมนะครับสามารถเลือกได้ตรงนี้ก็จะมีวิธีให้นะครับตรงนี้ตัวเล็กๆให้เราอ่านะครับวิธีใช้งานกดยังไงใช้ยังไงสกรูต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้ก็มีสําหรับขันยึดขาตัวแกน โฟกัสโปรมอเตอร์นะครับแล้วก็สําหรับตัวยึดกล้องแล้วก็เป็นนี่เนาะสกูตัวใหญ่น่าจะไวยึดกับตัวเลนส์นะครับร้อยมิลพวกเลนส์ใหญ่ๆหมดหรือวยังเออยังไม่หมดนะครับอ่าตรงนี้มีอูแยกออกมาอย่างนี้ให้เลยนะครับแล้วก็ตัวคําเลนที่ติดอยู่กับตัวเพดนะครับที่ติดกับกล้องแล้วก็มีหกเหลี่ยมให้นะครับผมอ่าตัวคํามีให้2อันเลยนะมีให้2อันเป็นตัวคําเลนอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเฟืองสําหรับมอเตอร์โฟกัส อันนี้นะครับะจะเป็นตัวสำหรับต่อนะครับแกนของโฟกัสโปรมอเตอร์แต่ผมรู้สึกว่ามันใหญ่กว่าเดิมนะมันดูใหญ่กว่าเดิมนะครับมันไม่ได้เล็กเหมือนเดิมเพราะว่าเขาแก้ปัญหามานะครับตัวแกนเดิมของ RS3 นั้นมันเล็กใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยมันเจอน้หนักหรือน้ำหนักเฟืองอะไรเงี้ยอ่ามันกดแล้วมันงอ มันโค้งอะไรพวกนี้ครับเขาก็เลยเออกแบบให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อลองรับน้ําหนักตัวเฟืองมอเตอร์ออรน้ําหนักกล้องอะไรพวกนั้นนะครับผมมีอะไรเนี่ยอ๋อซิลิกาเจลคืนวิดีดอโอ้เพจตัวใหม่นะครับเพจตัวนี้จะมาพร้อมกับช่องสําหรับใส่ขานะครับของโฟกัสโปรมอเตอร์ก็เป็นช่องใหญ่เหมือนกันใช้งานคล้ายๆกันกับอันนี้นะครับแต่ตัวเนี้ยเขาก็จะมาคู่กันเลยนะครับผมอ่ะรองรับได้ดีกว่าทีนี้อีกช่องหนึ่งมีอะไรนะครับเป็นช่องสุดท้ายแล้ว เราก็จะมีโฟนโฮเดอร์ขาจับโทรศัพท์ตัวเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นตัวเดิมแบบนี้ตัวเดิมเก็บเลยแล้วก็นี่ไตรพอดนะครับอลูมิเนียมด้านบนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนเดิมแล้วก็นะครับแล้วก็ด้านข้างอ่าก็จะเป็นฐานฟิกลีสและแผ่นเพจ นะครับสำหรับเชื่อมต่อตรงกล้องนะครับเพที่จะเลื่อนใช้งานวิธีใช้งานทุกอย่างทำเหมือนเดิมกดเลื่อนอันนี้ก็คือเหมือนเดิมเป๊ะๆอันนี้จะเหมือนกับตัว RS4 เลยนะครับเพราะว่าจะมีตัวคําแต่ก็อันนี้สกูที่เป็นมือหมุนนะครับผมได้ใส่เข้าไปแล้วอ่าแบตเตอรี่กริปนะครับเหมือนเดิมนะครับผมลองรับฟ t c ชาร์จสูงสุดที่65วัตต์สามารถใช้ร่วมกับ RS3 Pro ได้แต่อย่าเอาไปใช้กับ RS3 หรือ RS4 นะครับ มันจะไม่รองรับนะครับผมให้ใช้ให้ตรงนะครับตัวท็อปตัวโปรใช้กับตัวโปรนะครับตัวธรรมดาใช้กับตัวธรรมดานะครับห้ามใช้ถ้าเอาตัวโปรไปใช้กับตัวธรรมดานะครับมอเตอร์มันจะกรีดมันกรีดจริงๆครับเป็นเสียงกรีดเลยอต่อดีกว่าโชว,ว่ามันแตกต่างยังไงกันกันกบ i s ซนะครับผมล็อกเรียบร้อยวางข้างกันเลย ปุ๊บติดแนวตั้งเหมือนกันนะครับเปรียบเทียบแล้วก็บิฟเคสนะครับบิฟเคสตัวเดิมนะครับผมใช้ร่วมกันได้อ้อส่วนสําหรับใครที่มีตัวของทวินกริปนะครับกริปคู่เอามาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ลองรับพอร์ตเชื่อมต่อนะครับอุปกรณ์ภายนอกนะครับเหมือนกันแต่ว่า RS4 Pro จะมีทั้ง2ฝั่งนะครับผมเห็นไหมครับเขาจะมีท้องเหลือง รองรับทั้งสองฝั่งแต่ R S C ธรรมดานะครับเขาจะมีแค่ฝั่งเดียวที่อยู่ทางฝั่งทางด้านซ้ายนะครับผกนี่เขาจะมีแค่ั่งเดียวกันข้างข้างนีง้อีกข้างหนึ่งเขาจะ,ะไม่มีนะครับเห็นไหมเห็นเละะเห็นไหมครับเขาไม่มีเขาจะมีข้างเดียวแบบนี้และนี่คือหน้าตาของขานะครับโฟกัสโปรมอเตอร์มันใหญ่ขึ้นจริงๆครับได้ยินเสียงไหมแข็งนะแข่งขึ้นเยอะนะครับ ขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่จริงอะไรจริงวิธีตั้งบาลานซ์นะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันกันกบ RSC นะครับส่วนการเซตติ้งนะครับบาลานซ์แบบเต็มเตเดี๋ยวผมจะมาสอนให้อีกทีคลิปหน้านะครับพร้อมกับการรีวิวเต็มรูปแบบโอเคครับมาเรามาเปรียบเทียบหน้าตาครับผมจะหันหน้าจอให้เพื่อนๆดู ขนาดหน้าจอ1.8นิ้วทั้งคู่นะครับส่วนน้ำหนักตัว RS4 Pro จะอยู่ที่1.6กิโลนะครับและ RS4 ก็จะอยู่ที่1.4กิโลนะครับผมก็น้ำหนักเพิ่มจากเดิมมา100กรัมนะครับเดิมในที่นี้คือ ไ s 3อสสามซีรีส์นะครับผมเพราะว่าสารเทฟลอนที่เพิ่มเข้ามาทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นแต่ง่ายต่อการเซตติ้งบาลานซ์นะครับผมเราไม่ต้องมาออกแรงจนกล้ามขึ้นอีกแล้วนะครับแต่จริงมันมีเทคนิคนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคด้วยเหมือนกันนะครับในตอนที่รีวิวฉบับเต็มส่วนการรองรับน้ำหนักนะครับของ ISE ก็จะอยู่ที่3กิโลนะครับสูงสุดเป็นน้ำหนักกล้องรวมเลนส์นะครับและ ISE Pro ตัวนี้จะอยู่ที่4.5กิโลเป็นน้ำหนักกล้องรวมเลนส์เหมือนกันแต่กระซิบนิดหนึ่งครับ r s เ เนื่องจากว่าเขาเพิ่มขนาดของแกนขึ้นมา8.1มิลจะทําให้ตัว IS4 รองรับตัวกล้องนะครับได้ดีขึ้นนะครับจะไม่เหมือนกับตัว IS3 ถึงแม่จะน้ําหนักรองรับน้ําหนักได้เท่าเดิมแต่รับรองว่าดีกว่าเดิมแน่นอนครับผมแล้วก็ออโต้ล็อกยังมีเหมือนเดิมนะครับเป็นออโต้ล็อกเจน2นะครับให้ความสมูทมากขึ้นตอนเก็บไม่ต้องสะดุ้งแล้วนะครับเวลาที่เขากระตุกตอนเก็บไม่ต้องตกใจกันแล้วเขาจะเพิ่มพลังงานให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นวัสดุ IS4 เป็น อาลุมเนียมันลอยนะครับเคลือบสารเทฟลอนแล้วก็ i s 4 Pro เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนเดิมนะครับเคลือบสารเทฟลอนเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นการอันบ x ็อกคร่าวๆนะครับของทั้ง2รุ่นทีนี้เรามาดูราคาแต่ละเซ็ตกันบ้างดีกว่าว่าแต่ละเซ็ตราคาเท่าไหร่ได้อะไรมาบ้างนะครับผมเรามาดู R.S.4 กันก่อนเลยนะครับผม R.S.4 เซตสแตนดาร์ดครับ16,000บาทนะครับได้อุปกรณ์ตามที่เราได้อันบ็อกซ์กันไปเมื่อสักครู่เลยนะครับทีนี้ในตัวของคอมโบเซ็ตนะครับราคา21,000บาทท่วนนะครับผมต่างกันรประมาณ5000ได้อะไรบ้างสิ่งที่ได้เพิ่มมานะครับที่เราจะเห็นเลยคือกระเป๋านะครับบิ๊กเคสแล้วก็ตัวโฟกัสโปรมอเตอร์นะครับที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาก็สามารถตัดสินใจได้เลยแต่ถ้าผมแนะนำซื้อคอมโบเซ็ตดีกว่า ทีนี้เรามาดูที่ r s 4 Pro กันบ้างนะครับ r s 4 Pro set standard นะครับเริ่มต้นมาที่ราคา29,000บาทนะครับ29,000าบาทได้ gimbal r s 4นะครับแบตเตอรี่ hand g i p t พ i p o d นะครับขาตั้งและก็กระเป๋ากับ b ิฟ f c a นะครับด้ามจับเดียวอ่ะก็จะได้เหมือนกันกับตัว r s 3 Pro นะครับ set standard และก็ตัว r s 4 Pro combo นะครับสำหรับ combo set ราคาจะอยู่ที่30,000 7 0 0 0บาทท้วนนะครับสามหมบาทท้วนสิ่งที่ได้เพิ่มมาก็จะเหมือนกับที่เราอ mm ันบล็อกไปเมื่อสักครู่นะครับก็จะได้เป็นพวกโฟกัสโปรมอเตอร์ะ Pro, Motor, นะครับเลเวลไอตัวฮอลเดอร์นะโฟนฮอลเดอร์ onder, ขาจับโทรศัพท์แล้วก็แผ่น เพจนะครับ lower เพจเพจยาวอ่าแล้วก็สายอุปกรณ์เชื่อมต่อต่างๆนะครับผมอ่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเซตโร n ิน RS4 ซีรีส์ทั้ง2ตัวเราได้ทำการ Unbox ไปแล้วแล้วก็รู้ราคากันแล้วทีนี้เราจะสามารถดูตัวจริงได้ไหมทดลองใช้งานได้ไหมเราจะเอากล้องไปลองขึ้นลองเทสการใช้งานได้ไหมตอบเลยครับว่า และสําหรับใครนะครับที่ต้องการหาซื้อสินค้า DJI ไม่ว่าจะเป็น g i ิมบอนะครับกล้อง DJI ก,กล้องแอคชั่นกล้องพกเกตหรือแม้แต่โดรนก็สามารถหาซื้อและทดลองใช้งานได้ที่ DJI Experience Store ทุกสาขาเพราะว่าเรามีพนักง,งานนะครับคอยแนะนําสินค้าสอนการใช้งานนะครับเบื้องต้นให้และยังมีการลงทะเบียนโดรนด้วยนะครับเรียกง่ายๆว่าครบจบในที่เดียวกันเลย และสำหรับใครนะครับที่ต้องการรับชมคอนเทนต์ดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามได้ที่เพจ D J e X p e e r i n c e Store Thailand ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ